สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครูจะพูดถึงเนื้อหา ของวิชาเคมีพื้นฐานนะครับ ในบทที่ 5 นะครับ บทที่ 5 เราก็จะเรียนกันเรื่องสารละลายนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะรู้จักคำว่าสารละลายเนี่ยนะครับ สาร ละลายนะครับ มันก็จะต้องเกิดจากสารสองชนิดครับ ก็คือ ตัว ถูก ละลาย รวมอยู่กับตัว ทำ ละลายนะครับ สารละลายภาษาอังกฤษก็เรียกว่า solution นะครับ ตัวถูกละลายก็เรียกว่า solute นะครับ ส่วนตัวทำละลายก็เรียกว่า solvent นะครับ E นะครับ ครูยกตัวอย่างเช่นครับ สมมุติถ้าเป็นน้ำเชื่อม อันนี้ก็คือ สารละลายถูกไหมครับ ตัวถูกละลายก็คือ น้ำตาลทราย นะครับ ส่วนตัวทำละลายก็คือ น้ำ ทันไหมครับ ให้เรารู้จักสารละลาย ตัวถูกละลาย และตัวทำละลายนะครับ ซึ่งเมื่อมันมีสารละลายเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะมีความเข้มข้น หมายความว่าถ้าครูเติมน้ำตาลทรายน้อย มันก็เรียกว่าเจือจาง ถ้าเติมน้ำตาลทรายเยอะ นะครับ ก็เรียกว่ามันมีความเข้มข้นสูงนะครับ ซึ่งในหน่วยของความเข้มข้นที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันแบ่งเป็น 3 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือเปอร์เซ็นต์โดยมวลหรือมวลต่อมวลนะครับ ก็จะเป็นมวลของตัวถูกละลายหน่วยเป็นกรัมนะครับ หารด้วยมวลของสารละลายหน่วยเป็นกรัมเช่นกันคูณด้วย 100 นะครับ ถ้าเป็น เปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะครับ ก็จะเป็นปริมาตรของตัวถูกละลายหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรหารด้วยปริมาตรของสารละลายหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรคูณด้วย 100 ความจริงหน่วยเป็นอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มันตัดกันหมดก็พอ นะครับ ทันไหมครับ ถ้ามวลก็พูดถึงน้ำหนักเป็นหลักนะครับ ถ้าปริมาตรก็พูดถึงปริมาตรนะครับ ก็จะเป็นของตัวถูกหารด้วยสารละลาย นะครับ ตัวสุดท้ายครับ เปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรนะครับ ก็จะเป็นมวลของตัวถูกละลาย หารด้วยปริมาตรของสารละลายหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ แล้วก็คูณด้วย 100 นะครับ ครูขยายตารางอันนี้ให้หน่อย อันนี้ตกมาข้างล่าง นะครับขยายมาให้หน่อยนึง พวกเราสามารถ capture หน้าจอหรือไม่ก็ กด pause ดูสูตรไว้นะครับอันนี้ครูทิ้งสูตรไว้ให้เปอร์เซ็นต์โดยมวล เปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตร นะครับ ได้สูตรแล้วเนาะ ถ้าได้สูตรแล้วเราไปดูแบบฝึกหัดกันครับแล้วก็ แบบทดสอบนะครับตัวอย่างที่1ครับ แคลเซียมคลอไรด์ 22.2 กรัม อันนี้คือมวลของใครครับ Y เอาใหม่ แคลเซียมคลอไรด์นะครับ 22.2 กรัม นี่คือมวลของตัว ถูกละลายถูกไหมครับ ในน้ำ 54.6 กรัมนี่คือตัว ทำละลายจงคำนวณมวลเปอร์เซ็นต์นะครับหรือเปอร์เซ็นต์โดยมวลของ สารละลายแคลเซียมคลอไรด์นี้นะครับก็เปอร์เซ็นต์โดยมวลก็จะมีค่าเท่ากับมวลของตัวถูกละลายก็คือ 22.2 กรัม นะครับหารด้วยมวลของสารละลาย ซึ่งสารละลายก็คือต้องเป็นมวลของตัวถูกละลายรวมกับมวลของตัว ทำละลายถูกไหมครับ ไม่งงนะ อันนี้มวลของตัวถูกละลายอันนี้มวลของสารละลายนะครับซึ่งมวลของสารละลายเนี่ยก็จะประกอบด้วยมวลของตัวถูกละลายรวมกับมวลของตัวทำละลายแล้วทั้งหมดก็ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณ100นะครับ คนนี้เท่าไหร่ล่ะ 22.2 หารด้วย 5 6 7 76.8 ไหมครับ คูณ100 5 6 7เนาะ 76.8 งั้นครูหารแล้วนะครับ 22.2 22.2 หาร 76.8 คูณ100 หาร 76.8 เท่ากับซะก่อนนะครับแล้วก็คูณด้วย100เท่ากับ 28.91 นะครับ 28.91 เรียบร้อย ทันไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างในหนังสือแบบเรียนนะครับ มาดูแบบทดสอบกันบ้างครับ แบบทดสอบท้ายบทอันนี้ มันอยู่ใน ข้อที่2นะครับครูยกขึ้นมาก่อนจะได้ยกตัวอย่างที่เป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ถ้าต้องการเตรียมสารละลาย 10% โดยน้ำหนักนะครับใช้เปอร์เซ็นต์ M บ้างเปอร์เซ็นต์ W บ้าง ให้รู้ว่าอันเดียวกันนะครับงั้นเปอร์เซ็นต์ โดยมวลก็คือ M solute นะครับหารด้วย M solution เขียนสูตรให้หน่อยคูณ100นะครับ เปอร์เซ็นต์โดยมวลก็10ถูกไหมครับของสารละลายกลูโคส500กรัม ถูกไหมครับ500กรัม จะต้องใช้ตัวถูกละลายกี่กรัม ก็แปลว่า จะต้องเป็นตัว ขอโทษนะครับอันนี้ถ้าต้องการ เตรียมสารละลาย 10% นะครับของสารละลายกลูโคส500กรัม นี่ มวลของสารละลายนะครับ500กรัมจะต้องใช้มวลของตัว ถูกละลาย M solute นะครับ กี่กรัมคูณ100นะครับครูขออนุญาต ตัดก่อน ตึง ตึงนะครับ ก็ย้ายข้างเข้าไปคูณนะครับก็เป็น ใช้สีหนึ่ง5คูณ10เท่ากับ50เท่ากับ M solute เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ50กรัมนะครับ ทันไม่เอ่ย ครูทวนใหม่นะครับถ้าต้องการเตรียมสารละลาย 10% นี่คือเขาให้เปอร์เซ็นต์ M มานะครับของสารละลายนี่คือมวลของสารละลายนะครับ500กรัมนะครับจะต้องใช้ตัวถูกละลาย M solute กี่กรัมเข้าสูตรนะครับ ตัดนะครับย้ายข้างคูณแล้วก็คำนวณออกมานะครับงั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือการหาความเข้มข้นในหน่วยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งมีอยู่3แบบเปอร์เซ็นต์โดยมวลเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ